สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปมาหมู่เท่กินแซนด์วิชแบบแซ่บๆพี่น้องมาเบิ่งเหตุการณ์หนานี่นี่ค่ะ
ก่อน ยาม
เสาไล่มาหาหมูแอมบอกว่ากินแบบนี้ซื้อมาไว้บ้านแน่
อยาก รับ
ทราบจัดให้ค่ะแอมก็ต้องไปตามหามันคืออีหยังแซนด์วิชค่ะแคปชั่นบอกว่าขอบคุณพี่พลอยงับอร่อยมากขอตัวไปชิมก่อนนะใครคือพี่พลอย
ผู้ แล้ว นี่
ค่ะพี่พลอยของเฮาทักไปหาแล้วก่อนก็เลยได้สั่งแซนด์วิชพรุ่งนี้สั่งสองชิ้นเอ้ยสองอันส่งหน้าบ้านค่ะก็บอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวส่งให้นะคะเป็นของขวัญปีใหม่ว่าซานเลยแล้วคือใจดีแท้พี่น้องเป็นตาหักค่ะพรุ่งนี้แขวนหน้าบ้านไหมวะสันดูแลทุกระดับประทับใจแต่อยากกินแซนด์วิชหรืออยากกินอีแคทเอากำหอดย้ำเที่ยงแล้วมู่แอมกสิทักหามู่เทตอนเที่ยงกินข้าวกับอะไรคะตำบักฮุงวะสันขอทำไมพากเสียงอยู่
เปิดเห็นไหมยุงกัด
บอกลาก่อน
รักมากเลยรักมากจุ๊บรักคุณแอมมากครับ
โชว์ความหวานไปหนึ่งแมตช์พี่น้องมาผากต่อเที่ยงก็ได้สั่งตับบักฮงค่ะพี่น้องแอมก็เลิกงานพอดีนะคะกินข้าวกัน
มา ยาม ไป
เอาสวยๆไปใส่เอฟเฟกต์ให้แน่เยง ใส่เอฟเฟกต์ให้แน่ใส่แล้วมันเป็นขาวโต
ฮอดบ้านพักแล้วก็มาเอาตำบักฮงกับข้าวค่ะพี่น้องว่าหมูเทยังบ่ทันมาเลยค่ะเราฝึกอยู่
ผู้แอม แล้ว
รอหมูเท่นะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาจะเที่ยงแล้ว ก็ยังไม่มา หิวข้าวเด้เที่ยงแล้วนะคะก็ยังไม่มา นอนรอต่อค่ะจะหลับแหละ
หิวข้าว เบาหวานขึ้นละ
เร็ว
เป็นยังกินแน่
หมูเทมาหอดบ้านแล้วค่ะแอมกสิจัดกับข้าวถ่าเด้อฮวงปิ่งไก่มาแสบย่ามเที่ยงค่ะพี่น้องหมูเทสิได้เข้าเฮือนถอดเกิบเก็บอุปกรณ์อาหารหลายบักอย่างค่ะพี่น้องมื้อนี้หมูเทฝึกแล้วเที่ยงครึ่งแต่หมูแอมต้องไปเฮ็ดงานบ่ายโมงมีเวลากินข้าวสามสิบนาทีสู้ต่อค่ะพี่น้อง
ตำ แนว
เราไม่รอแล้ว เราจะกินตำบักหุ่งนะ อืม
แซ่บบ่
แซ่บ แค่สิบนัว อือหือ อืม
กินน้ำแน่
มาให้หน่อยฮะ
กินน้ำแน่
กินแล้วเดี๋ยว
กิน
อืมกินกิน
อืม โอ้ขอบคุณนะ อืมโอ้ท้องบ่ได้ห้องอ่ะ อื้อหือ ฝีมือหมวยแอมยังเหมือนเดิมนะ
อะไร
ครับ
จบไปแล้วค่ะกับยามเที่ยงหมู่แอมเลิกงานไล่ไปถามหมู่เท่สิกินข้าวกับอีหยังค่ะว่าเราฝึกทันแล้วค่ะบอกว่าอยากกินข้าวมันไก่เลยได้จานให้เพิ่นกล่องหนึงข้าวมันไก่ร้านประจำของหมู่เท่แล้วเหตุการณ์บ่คาดคิดค่ะพี่น้อง
เพราะว่า แล้วบอก ร้าน รถ
เสียหน้าตลาดคลองถมหมู่เท่แล้วก็มาซอย
สรุป
แบตเสื่อมเลยได้เสียเงินเติมค่ะพี่น้อง นู่นทำนี่เสร็จนะทุกคน <sighs> กว่าจะได้เข้าบ้านวันนี้ <coughs> วันนี้หมูแอมอยากกินมาม่าเผ็ดนะคะ ช่วงเวลาที่หมูแอมกินอ่ะหมูเท่ไปเตะบอลอยู่ นี่ละค่ะพี่น้องชีวิตครูแต่ละมื้ออาหารการกินหมูแอมเบิงหมู่เท่เต็มคาราเบลอยู่แล้วค่ะเที่ยงแลงอย่าให้บกพร่อง
เรื่อง หมู เก้า
เพราะว่าเบาหวานเราสิขึ้นหมู่เท่ไปฝึกแล้ว กลับมาบ้านพร้อมกันก็ไปเตะบอลค่ะหมู่แอมก็เลยได้กินข้าวผู้เดียวเป็นหยังค่ะเดี๋ยวเราก็กลับมา
กัน ค่ะ บ่ ค่ะ